เรียนอนุบาล
สู้นะต้องรีบกลับไปนะ นี่ไงไปบู๊ด้วยกันนะไปวิบัตินะ
ทั่วประเทศครับ
กำลังใจนะ
ใต้
สู้
ไทย
เออ
นี่ใครนะจำได้ป่ะ ใช่พี่ศักดิ์ไหมเพื่อนไหม ใช่ไหม อ่ะยืนไหว้ลูกก่อน ยืนตรงๆยืนดีๆลูกอ่ะไหว้นะอ่ะยกมือไหว้ดีๆสวย ยืนนิ่งไว้ยืนนิ่งๆก่อน
ไหว้อาศักดิ์นะ
มีปากกาอะไรอยู่ไหนในกระเป๋า จากผู้ตายนะ เพื่อนกัน ผู้เสียชีวิตนะ ที่พี่สยามเนี่ย
ไม่ได้รู้จักไหมพี่รู้จัก
คุณอาก็ถ่ายนะครับ
น่าจะสั่นได้สักหน่อยพูดหน่อยได้ดีเลย
นี่เขาส่งเองก็
แล้วมีภาพไม่มี
เราส่งศพฟรี กับป้าน่ะ นะ คุยดูเลยดูตั้ง ของ
แล้วออกไปวิบัติด้วย
เดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเลยเดินไปเลย
เดินตรงนู้นเลยลูก พี่ตรงนี้พี่จะได้มอง เดินขึ้นเมนอ่ะพี่ ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย
สู้นะต้องรีบกลับไปนะ นี่ไงไปบู๊ด้วยกันนะไปวิบัตินะ
มันเป็นรูปอื่น
กำลังใจนะ สู้ เราเอาไปฝากด้วยนะ
ที่แห่งนี้เรามีความฝัน ที่แห่งนี้เราพี่น้องกัน อุดมการณ์เป็นหนึ่งประชาชน เป็นที่พึ่ง ทุกชั้นชน ไม่หวังผลสิ่งใดตอบแทน เพราะทุกนาทีมีความหมายต่อการในชีวิต เพราะเราคือหน่วย กู้ภัยสยามนนท์พวกเราคือหน่วย กู้ภัยสยามนนท์ เราคือครอบครัว เราคือพี่น้องเราคือมือทั้งสองที่พร้อมกอดทุกคนให้เธอทุกคนสุขใจ ในบ้านของเรา
อยู่ด้วยกันครับอยู่ที่นี่ด้วยกัน
วันนี้ได้นำลูกชายมา ไหว้
ครับผมวันนี้ผมมารดน้ำศพรอบหนึ่งแล้ว
มา
พอดีผมไม่ว่างมาฟัง สวดอภิธรรมนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยวันเผาก็เลยมาเพราะว่าผมติดต้อง ดูแม่ที่ ป่วยติดเตียงครับแล้วแฟนผมก็ เป็นไข้เลือดออกหลบในอยู่โรงพยาบาลเลยต้อง เฝ้า
มากับลูกชายใช่ไหมครับพี่ ลูกชายครับลูกชายนี่ชื่ออะไรครับพี่
ครับ ยินดีเด็กชายพีรพัฒน์สุขแก่นครับ
ลูกชายชื่อเล่น ชื่อเล่นเหรอครับพี่
น้องพอสครับ
อายุกี่ขวบครับพี่
4 ขวบ 8 เดือนครับ
อืม พี่สอนลูกชายให้ทำกิจกรรมอะไรบ้างอะพี่
ก็ผมจะ อยู่ในมูลนิธินี่ก็จะส่งศพผู้ยากไร้
ครับ
ให้กับทางมูลนิธิแล้วก็ทางวัดราชประคองธรรม จะไปไหนก็สองคนพ่อลูก ทุกที่ไปทุกที่เหนือใต้อีสานไปหมด ก็ไปสองคนเนี่ย เวลา ขาไปเนี่ยจะขับตลอดแต่เวลาขากลับนี่ประมาณ ถ้าประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเขาก็จะถามผมแล้ว ป้าง่วงนอนไหมง่วงนอนนอนก่อน จอดปั๊มนอนก่อน แล้วก็เขาก็จะนั่งเฝ้าผมแล้วให้ผมนอน พอผมตื่นขึ้นมาผมก็ขับรถต่อกลับ เขาจะห่วงกันตรงนี้ครับ เป็นเพื่อน
สองคนเป็นไปกันแค่สองคนพ่อลูกเนี่ยเหรอ
สองคนพ่อลูกครับ
อ๋อ ครับ
ผมไปกันสองคนพ่อลูก
อืม ปัจจุบันน้องทำหน้าที่อะไรบ้างอะครับถ้าเวลาช่วย
น้องก็จะ คือ เหมือนช่วยเอาหยิบผ้าดิบไปห่อศพให้แล้วก็บางทีอยู่บนรถก็จะเข็นลง แต่ความจริงแล้วเข็นไม่ไหวหรอกแต่เขาก็
อืม
ช่วยเข็นออกมาให้ครับ
น้องพอสทำช่วยงานคุณพ่อมากี่ปีแล้วน้องพอส
น้องพอดนี่เพิ่งจะทำมาได้ประมาณนักปีกว่าครับ
อืม
ตอน3 ขวบ3 ขวบเริ่มเข้า3 ขวบครับ
ตอนนี้น้องพ่อที่เรียนปออะไรแล้วครับ
เรียนอนุบาล2ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียน เนี่ยครับ <laughs> เทศบาลบางม่วงเลยครับ
คุณพ่อดูจุดตรงไหนที่น้องเขาอยากจะมาทำงานหรือว่าพ่อสนับสนุนหรือว่าเขาอยากทำเอง
คือตอนแรกผมก็ ไม่มีคู่สาย ก็เลยไม่มีใครไปด้วยอย่างเงี้ย ผมก็เลย เอาลูกไปแล้วลูกก็จะไปทุกครั้งเลยตอนนี้ตั้งแต่นั้นมาป้าไปส่งศพไปด้วย เขาจะบอกไปด้วยตลอด ส่งใกล้ส่งไกลก็ไปด้วยกันนั่ง
ก็มองแววเห็นลูกชาย
ครับ ก็ดูแล้วถามว่ากลัวไหม เขาตอนแรกเขาก็จะไม่พูดไม่รู้คือเขาไม่รู้ว่ากลัวคืออะไร แต่พอนั่น ผมก็ บอกเนี่ย เขาเป็นอะไร ผมถามเขาแกล้งถามเขาเป็นอะไรเขาบอกเขานอนหลับ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนที่นี่ไปเนี่ย เสียชีวิตแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้กลัวอะไร ปกติครับ
ว่ามันฝากเด็กว่าหน่อย